Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะเป่า
Happy birthday
Day to you ปูปู Happy birthday to you
Happy birthday to you เป่าสิลูกเป่าเร็ว
ฟูเลยลูก
เป่าผู้ผู้เร็วลูกเป่าเป่าผู้
เป่าแล้วปีนี้ยังไม่
ผู้
<laughs> ปีที่แล้วก็เป่าไม่เป็นอะไรเป่าเลยลูก
อ่ะเป่าลูกเป่าเร็ววันเกิดหนูเร็ว
อ่ะปลาปลา
มีความสุขมากๆนะคร
น่ะแม่นัดยื่นมาให้แล้วลูกเป่าเร็ว
ับ
เป่าเป่า
ลูกชาย เร็วเป่าลูกเป่าก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
เป่าเป่า
อันนี้เป่าแม่
เป่าเร็ว
เป่าเป่าเป่า
เป่านี่
เป่าก่อนลูกมันร้อนเป่าเร็วเป่ามันร้อนทำยังไง
เป่าทีละแค่ก่อนลูกเร็ว เร็วเป่าทีละแค่
มันร้อนทำยังไงลูกเป่าก่อน
นี่ทำอย่างนี้นี่
เร็ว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 
นี่เป่าลูก
เป่าอี
เป่านี้
หนึ่ง
อ้าวเป่าลูกเป่าเร็ว
สองอ่ะแม่ช่วยเป่าแม่ช่วย
อ้าวเป่า
บอกกับแม่จ๋าบอกกับแม่จ๋า
เป่า อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสาม
เย
เย้้
อ่ะปรบมือหน่อย
สุขสันต์วันเกิดน้องภูผาครับ
เปิดไฟหน่อยลูกเปิดไฟ ว้าวสามเค้กเลย
ไป เย้
เค้กสามก้อนเลยให้คนเก่ง
ตบมือหน่อ ย เปิดพัดลมหน่อยเร็ว
กำลังงง
อ่ะน้ำน้ำแป้งอวยพรหน่อย
อ๋อให้ภูผาเรียนหนังสือเก่งๆนะครับแล้วก็แล้วก็เรียนง่ายๆ
เดี๋ยวเอาสองชิ้น
ไปโรงเรียนก็อย่าร้องไห้นะคะ
ครับดูครับก่อน
ร่างกายแข็งแรง
อ่ะต่อไปนานัทอวยพร
ครับครับ
ถ้าจุ่มไม่เอา
โอ้นะนะให้ภูผาเป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีของยายจ๋าของแม่จ๋านะ
ครับทุกครับยัง
ตั้งใจเรียนนะครับทุกครับยังทุกครับยัง
ทุกครับก่อน
ครับยัง
เอายัง
ทุกครับทุกคน
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ทุกครับทุกคนเร็วลูก
เห็นแล้วเห็นเค้กแล้วทีนี้
กำลัง
ทุกครับ
เอ๊ะ
โอ้ย
กว่าจะคาบได้
เอาอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบทุกครับอีกหนึ่งรอบ
อะไร
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งทุกครับก่อนทุกครับทุกคนก่อนก้มหัวด้วย
ทุกครับก่อนทุกครับก่อน
ก้มหัวลูกขอบคุณครับก่อน
ก้มหัวด้วยก้มหัว
เอา
ขอบคุณคร
เออ
เอามือแล้วก็
ก้ม
ับ
ก้มลง
กราบทำไงกราบกราบ
ผูกแขนให้หลาน
อ่ะผูกแขนหน่อย
อ่ะเอาเค้กออกก่อน
อ่ะ
อ่ะหลบพี่เหนือ
พึ่งลูกอย่าพึ่ง
อ่า
เอาใส่ตู้เย็นก่อน
อยากให้เร็วๆได้กิ้งอยู่ได้กิ้งอยู่แขนมาก่อน
เด็กแค่กินอยู่
โอ้
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
ย โอ้ย
ยื่นแขนให้
เก่งจังเลย
รู้เรื่องเป็นพิเศษ
ให้มีความสุขมาก ๆ นะครับวันเกิดนะครับ แข็งแรงแข็งแรงเลี้ยงง่ายๆ น่ารักน่ารัก
ไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ดื้อ ไปโรงเรียนก็เรียนหนังสือเก่งๆนะ
ไม่ร้องแล้วนะ
ครับก่อน